สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ต้อกับพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฝนตกลิ้นน้อยๆนะคะฝนตกลิ้นปอแปะเนาะค่ะ แต่ต้อกับพาทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็ต้อกับสิพาทุกคนเข้าป่าเก็บไปนำสายทางคือเก่าเนาะจ้า ต้อสิบ่ทันได้เข้าป่าใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าป่าใหญ่ต้อเคยไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะ คลิปที่ผ่านๆมาต้อเข้าไปแล้วมันก็มีน้อยๆค่ะ ปล่อยให้เขาใหญ่ก่อนเนาะค่ะจังไปเอา เพราะว่าช่วงนี้ น้ำสายทางก็หลายอยู่ค่ะบ่ต้องเข้าป่าบูป่าใหญ่เมียเนาะค่ะนี่ค่ะต้อก็สิพาพี่น้อง ไปน้ำสายทางลักษณะนี่นะคะ สายทางที่เข้าไปได้เส้นน้ำสายทางป่าเนาะค่ะกะ น้ำสายทางนี่มันสิมีไปเบิดนะคะ น้ำสายทางเขาก็สิย่างจอดรถไปหม่องใดมีหม่องจอดรถจอดไว้แล้วก็สิย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะย่างไปน้ำสายทางก็สะสมไว้จนกว่าร้านใหญ่เขาสิเปิดเนาะค่ะร้านใหญ่เขาเปิดพอเขาเปิดปุ๊บเขาก็ไปจัดการขายได้เลยค่ะ ตัดขาทำความสะอาดขายได้เลยค่ะ ตอนนี้สะสมไว้ก่อนค่ะ อีกบ่กี่มื้อร้านใหญ่เขาก็สิเปิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลุยกันค่ะ ต้อเห็นไว้แล้วค่ะอยู่ข้างหน้าตอนนี้เองค่ะ นี่ค่ะ ต้อเห็นไว้แล้ว นี่ค่ะทุกคน ดูค่ะ เห็ดก็เริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ดูต้อให้ดูก็เรื่อยๆเนาะค่ะพี่ แต่ว่าจอดรถมันเขาสิบ่สามารถสิเห็นได้เนาะค่ะเขาจอดแล้วก็ อ่า เดินหานะคะ เดินหาไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งนะจ้า ดูค่ะ ดอกใหญ่แล้วค่ะ ช่วงนี้พอเอาแล้วพี่น้อง ช่วงตะกี้บ่ทันได้พอเอาปันไดถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามต่อก็สิเห็นว่าเห็ดมันก็สิเริ่มใหญ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะ เห็ดก็สิเริ่มใหญ่เรื่อยๆมื้อนี้เป็นฝนลงเม็ดน้อยๆเนาะค่ะ แต่ต่อว่าต่อว่าสิบ่ออกบ้านดอกค่ะ มันเป็นวันหยุดอีกมื้อนึงเนาะค่ะ แต่แบบว่า อุ๊ยบ่ออกบ่ได้แล้วเบิ่งแมงมันจ่อกินมันก็เลยบางเนาะค่ะพี่น้อง บ่ออกบ่ได้แล้วพี่น้องก็ถ้าเบิ่งคลิปนำต่อเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อก็เป็นคนอืมอยู่นิ่งบ่เป็นนะคะ พี่น้องค่ะ จริงๆมื้อนี้ ต้อรับปากกับสามีไว้เนาะค่ะว่า ต้อรับปากต้อว่าสิไปเก็บผักบ้านสวนเนาะค่ะต้อว่าสิไปเก็บผักบ้านสวนเบิ่งต้อสิรื้อให้เบิ่งค่ะ มันสวยงามสุดๆเลย ทำร้ายทำร้ายอันนี้อีกแล้วแม่นั่นเพิ่นก็มาตัดหญ้าข้างทางอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยต่อกระได ต่อเห็ดออกต่อสิถ่ายรูปแล้วจ้า จ้าเก็บกันต่อนะจ้า เก็บกันค่ะ อืม เฮ็ดไปเย็นใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ต้อออกบ้านก็สายสาย เบิ่งจ้ามันแมงมาแมงเกาะกินอันนั้น เกาะกินอันในมัน ต้อออกมาบ้านขับรถมาป้าก็เที่ยงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเที่ยงวันของสวีเดนแล้วค่ะ ต้อก็ตั้งใจว่าต้อก็สิมา บ่รีบบ่ร้อนเนาะค่ะก็สิเก็บไปเรื่อยๆค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะ จอดไปเรื่อยๆนำสายทาง มื้อนี้ก็มาไกลอยู่ดิพี่น้องบ่แม่นบ่ใกล้ดิค่ะ ขับรถมาจนล้าพุ่นดิค่ะพี่น้อง คันสิหานำสายทางแถวบ้านกับมีอยู่แต่ว่าก็อยากมาซองเบิ่งสืบเบิ่งนี่เนาะค่ะ สืบเบิ่งป่าที่ต้อเคยมาเก็บเนาะค่ะป่าไกลบ้านเนาะค่ะ ไกลอีหลีบ่แม่นไกลๆไกลก็มือบ้านนี่อีก แต่ว่าต้อก็อยากมาสืบเนาะค่ะเพราะว่าน้ำสายทางเส้นนี้มันหลาย เคยเก็บหม่องใดก็เก็บหม่องหันล่ะพี่น้อง เราเคยเก็บหม่องใดก็เก็บหม่องหันคันไปหาหม่องใหม่ก็ขี้คร้านหาเนาะ ต้อขี้คร้านหาแหม หาหม่องใหม่ก็เสียเวลาหม่องเก่ามันก็มีให้เก็บอยู่ มันจังบ่ได้ย่างเมีย ยุงก็หลายหลายกันฝนตกลิ้นหินก็ออก เป็นหยังหินมันคือบ่ย้านฝนมันคือบินได้ เบิ่งจ้า โอเคจ้า โอ้ยมันเป็นเป็นสีดอกบางๆไหม มองนี่คือดอกบ่แขนเนาะคือดอกบางเนาะเด้ขาด ต้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อด้วยจ้าพี่น้องค่ะถ้าอยากเบิ่งคลิปต้อก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจ้า กดกระดิ่งไว้มันสิมาหาพี่น้องทุกเช้าเลยค่ะ ทุกแรงทุกแรงเนาะค่ะเพราะว่าต้อสิ อ่าช่วงนี้ต้อสิเอาลงสองคลิปเนาะค่ะตอนตอนนี้ช่วงนี้ต้อสิเอาลงตอนตอน อ่าแปดโมงเช้าสวีเดนนะคะ ก็สิอยู่ประมาณ จักโมงของเมืองไทยน่ะประมาณ แปดโมงเก้าโมงเช้าเมืองไทยเนาะจ้าเอ้ยว่าแมนติล่ะ บายบายเนาะค่ะบายของเมืองไทยเนาะจ้าต่อเว้าผิดจ้ะ บายบายของเมืองไทยแล้วก็อีกช่วงเย็นๆของเมืองไทยอีกสิบเอ็ดโมงของอ่า สวีเดนเนาะจ้ะสิบเอ็ดโมงของสวีเดน ก็จะเป็นช่วงเย็นๆสิบ เจ็ดสิบแปดนาฬิกาเนาะค่ะนี่ค่ะกุ้มนี่ ได้หลายเติบแล้วค่ะดอกใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ค่ะป้าผักกูดสามงามค่ะป้าผักกูดสามงามอ่า ผักกูดญี่ปุ่นค่ะพี่น้องเห็ดเห็ดเหลืองมันสิมักออกน้ำขันในขันใน เวลาต้อเข้าไปในป่าเนาะค่ะขันเห็นดงป่าผักกูดสามงามนี่ค่ะต้อสิแล่นเข้าไปก่อนนี่ค่ะ แล่นไปหาเบิ่งเพราะว่าเห็ดเหลืองมันมักออกเนาะค่ะ เห็ดเหลืองมันมักออกอยู่ในป่าแบบนี้นี่ ดอกใหญ่แล้วค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่แต่แต่ป่านี่ดอกบ่หนาครับ มันเป็นแมงกินหลายๆซะพี่น้องเป็นแมง แมงกินขาแสดงว่ามันแรง เส้นทางนี้มันอาจจะแรงเนาะค่ะพี่น้อง สิแล้งก็ทางบ้านต้อ มันก็เลยบ่อวบ คือพี่ อันนี้ต้อก็ย้อนย้อนมาทางบ้านพี่สาวต้อแล้วล่ะจ้ะ ย้อนย้อนมาแล้วเพิ่นว่าทางบ้านพี่มันแล้งแหมฝนบ่ตกเพิ่นว่า นี่ค่ะบัดบ้านต้อฝนตกแหมค่ะ บ้านต้อฝนตกดีฝนพึ่ง มื้อวานนี่ฝนตกบ้านเพิ่นบ้านต้อบ่ตกต้อได้เก็บเห็ดอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะฝนตกไม่ทั่วฟ้า นะคะ นี่จ้า นี่จ้า โอ้อันนี้ก็อยากแห้งๆเนาะ อยากแห้งๆพี่น้องก็เอาได้อยู่จ้ะ เก็บมันๆมวนๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย อันต้อกะเป็นคนเก็บเห็ดอยู่กับจริงดิพี่น้องแต่ว่าต้อกะไปเบิ้งทางบ้านเฮาเพิ่นเก็บเนาะค่ะ เก็บเพิ่นเก็บเห็ดก้อเห็ดผอ ตอนนี้เพิ่นเก็บเห็ดผอนะคะพี่น้อง ทางบ้านเฮาเพิ่นไปเคี่ยหาเห็ดผอโอ้ยว่า ข่อยก็เก็บทางพี่คือกันเด้อสะดอกว่า ค่ะอันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่ว่าบ่หนาพี่น้องดอกใหญ่แต่ว่าเป็นดอกมันเป็นบางๆว่ะ บ่คือบ่คือบ่คือนั่นทางบ้านต้อ ค่ะ คุณจ้ะ แขนเสียบังวะพี่น้อง นี่จ้าอันนี้ดอกใหญ่อยู่ นี่ต้องดอกหนาๆจังซี่นะจ๊ะมันจังเป็นตา มวน นี่จ้ะ ต้องดอกหนาๆแข็งๆจังซี่แหม เมื่อวานนี่เก็บหนาๆจังซี่ล่ะ เก็บหนาๆแข็งๆ อุ๊ยพี่ค่ะ เป็นอยู่ใต้หญ้า ทางพุ่นก็หลายอยู่ดิ ทางพุ่นจ้ะไปน้ำ ไปน้ำสายพุ่น ทางพุ่นจ้ะ นี่ค่ะ อืมอืมเป็นลี่อยู่ในกอหญ้า เจ้าจะลี่ข่อยเด้อ ลี่ข่อยบ่ได้ดอกข่อย เป็นเจ้าของพวกเจ้า นี่ค่ะ อุ้ย ขาเหยียบหิน พี่ มันยาวมาพี่อยู่ค่ะคุณ หอยอันนั้นสนีเก้นมันกินเนาะค่ะคุณมันไปทางพุ่นไปน้ำสายทาง ต่อกับสิพาทุกคนเก็บไปเรื่อยๆค่ะ บ่หนาแต่กะแต่กะได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วเด้ โอ้ยยุงยุงยา อือเอาแนวปิดหน้าก่อนจ้ะ ยุง อันเป็นให้ค่ะคักดียุงก็ได้ ใบไม้เด้อค่ะ อืม อันสนิเก้นมากินเพิ่นนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวอันตะขาพ่อวอแพ่แว่ อืมดอกก็ซอยเบิดแล้ว ตรงนี้ดอกใหญ่อยู่จ้าดอกใหญ่ดอกหนึ่งสองดอก อู้ นั่นจ้า ทางโต้ใหญ่ทางโต้น่ะอันเห็ดดอกเห็ดใหญ่ใหญ่สุดก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นดอกใหญ่ก็นี่แล้วดีจ้า ทางอื่นดอกใหญ่ก็นี่แล้วแต่ว่าทางโต้ดอกใหญ่สุดซ้ำนี่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่สุดตอนนี้ นี่ค่ะ ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ได้หลายขีดอยู่จ้า ต่อสิตัดขาเห็ดไปขายอีกเนาะค่ะทุกคนมื้อนี้ก็สิลั่นขาไปเก็บมาจากป่าแล้วก็สิมาตัดขาเห็ดแล้วก็สิเอาไปขายค่ะฝากมาดามเพิ่นไปขายเห็ดเก่าเนาะค่ะบัดนี้ค่ะ เบิ่งจ้าเบิ่งเห็ดจ้า นี่ค่ะก็สิยืนตัดอยู่ข้างนอกนี่เนาะค่ะตัดลั่นสะขาเห็ดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากเพิ่นไปขายก่อนเนาะค่ะตอนนี้เนาะค่ะ บรรยากาศเห็ดอยู่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้ค่ะต่อกะ สิพากันนั่งยืนตัดขาเห็ดแป๊บหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดเก็บมาแล้ว
Ja, var det du som stampade i golvet? Ja, om det var någon som ramlade ner.
มีคนนั่งปิ้งย่างอยู่ข้างนอกไอ้ข้างหน้า ปิ้งย่าง นี่ค่ะ เราสองคนก็ช่วยกันทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้องเอ๋ย เนี่ยมันได้ อินเตอร์ฟีนสมแนวีพอกาเอคันเทิน
Mm.
ยกอูเสเกต ดอกใหญ่แล้วค่ะ นี่ ยอมหูอินเตอร์ เออมีเกตลง
<coughs> Oj.
Jag, jag, jag inte gör, jag pratar med mamma och aj, därför jag inte gör tid, jag har bara
Mm.
tio minuter och sen äh, mamma ring mig, hon ring mig därför jag kan inte göra mer.
Mm.
Sen jag åker tillbaka hem.
Vad sa jag då?
Eh, Stenน่ะ Sten, det är rund i min, i mamma, mamma hjärta. Sten.
Sten.
เออ
Nej.
Nej, det är samma.
Kalk.
เออ
Det är förkalkat. Åderförkalkning.
เออ
Så alltså skulle hon behöva ha en kranskärlsoperation.
I hjärta.
Ja.
เออ Och så det är de har mycket som äh, kräm och sen samma dörren öppna. De har till exempel de de doktor till exempel bara är de kan inte stänga mer.
Mm.
Den här, eller hur? Mm.
Mm.
Vad heter den som du sa?
Klaff.
เออ Om hon vill operera, om hon vill operera, de ska skicka till henne till ขอนแก่น
Ja.
Men hon sa nej.
Nej, det var ovanligt när det gällde mamma, om hon säger nej.
Jag idag därför jag frågar I, jag frågar henne är kan fråga dot, eh, doktor så hon öppna operera öppna eller är göra med eh, kamera eller eller någonting så jag och sen om operera ska bli bättre eller någonting och äh, nästa nästa månad de ska hämta medicin till mamma.
Mm.
Bara vitamin har inte annat medicin så de de ger bara vitamin till henne.
Mm. Mm.
Ja. Jag frågar henne äh, hon sa det räcker med min liv, jag vill inte behandla, sa hon.
Mm.
Jag sa du måste tänka på din barnbarn. Om du inte tänker på mig, du kan tänka på din barnbarn, för att din barnbarn är börjar tacksam. De känner, de börjar stora och vill tacksam dig.
Mm.
När de, nu de är
Ja, jag vet vad du menar.
ja, förut de vet inte, de inte stora.
De förstår inte. De förstod inte.
Eh, de för, eh, nu, nu de förstår. Varför du ska lämna. Inte ta hand om dig, inte behandla. Du måste tänka till ditt barnbarn också, sa jag. Um, jag får se nästa månad.
Mm.
Uh, nästa månad jag ska, de ska fråga.
Vet du vem... Eh, du och mamma är ganska lika. Älskling. Stönige kallas det för.
Mm.
Nej. Men jag förstår mamma och det är inte det.
นี่ค่ะ ได้ได้แล้วค่ะก็คุยกันจิปาถะกับสามีเนาะค่ะ ค่ะต่อก็สิตัดขาไปเรื่อยเนาะค่ะก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องสิเฮ็ดฝากไปเพิ่นเพิ่นสิเอากิโลหนึ่งเนาะค่ะก็เลยสิตัดไปทำความสะอาดไปให้เพิ่นเนาะค่ะเมื่อกี้ต่อก็คุยกับอืมสามีก็คุยเรื่องทางแม่ต่อที่เพิ่นบ่สำบายนะคะเพิ่นบ่อยากรักษาตัวเพิ่นก็เลยว่าคันบ่อยากรักษาก็คิดอ่านำหลานก็แล้วกันก็เลยว่าสิเนาะพากันเว้าเรื่องที่คุยกับแม่จ้ะก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องก็เอานี่ล่ะค่ะก็ต่อก็ละสิตัดไปเรื่อยๆให้มันพอกิโลเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนลูกสายหล่าต่อกะกำลังปิ้งอยู่เนาะค่ะไหนดูสิว่าเยอะดูมอดอุ้ย
Grillskivor.
สกรีนล่าค่ะ พอครัวเฮาพอครัวสกรีนล่าเบิ่งแน่ค่ะนั่งปิ้งย่างอากาศดีๆมื้อนี้อากาศอ่าแดดดีเนาะค่ะพี่น้องโอ้โหพอครัวไปให้พ่อครัวปิ้งย่างอยู่นี่ก่อนเลยจ้าเฮากะ ต้อก็สิเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะกำลังสั่งเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย